สวัสดีค่ะพบกับพวกเราอีกครั้งนะคะกับรายการประดูแดงนิวส์ค่ะจะลึกทุกเหตุการณ์ทุกความเคลื่อนไหวกับกีฬาประดูแดง2014ค่ะพบกับพวกเรานางสาววัสมน์แก้วกันละประพฤกหรือเียกสั้นๆว่าลูกปลาค่ะนางสาวการชนะเรืองอภิลมค่ะหรือเลกสั้นๆว่าจ่ายนะคะลูกปลาค่ะฟุตบอลเมื่อวานเป็นยังไงบ้างคะค่ะระหว่างคู่ฟุตบอลครุศาสกับวิทยานะคะเมื่อวานเป็นคู่ที่ดุเดือดเผ็ดมันมากค่ะถ้าท่านใดไม่ได้ชมนะคะเดี๋ยวเราจะมีภาพรับชมให้ค่ะไปชมกันเลยค่ะ ก,กับการแข่งขันกีฬาของเมื่อวานสนุกมันหากันแค่ไหนคะกับการแข่งขันกีฬาประดู่แดงเกม2014แต่วันนี้จะสนุกมันและโหดฮา <Don 't S 1> แค่ไหนคะ่ะไปรับชมกันเลยนะคะช่วงหนิงเฮ้ There is always a hand that you can hold on to. Looking deeper through the telescope, you can see that your home's inside of you. Just know. 六十九到三八，六十九到三八，考多少？<music>

You see it when you close your eyes. Maybe one day you'll understand why. Everything you touch surely dies. Only the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know you love her when you let her go. Only know you've been high when you're feeling low. Home. Only know you love her when you let her go. Staring at the ceiling in the dark, same old empty feeling in your heart. Cause love comes slow and it goes so fast. Well, you see you when you fall asleep, but never to touch and never to keep. Cause you loved her too much and you dive too deep. Where you only need the light when it's burning low. Only miss the sun when it starts to snow. Only know your love her when you let her go. Only know you've been high when you feel. ช่วงเฟี้ยวฟ้ามะพร้าวเผาค่ะวันนี้เราก็มาสัมภาษณ์นะคะนักวอทยาศาสตชายค่ะคณะวิทยาค่ะก็ทางคณะวิศวะนะคะได้มาท้าไว้ว่าถ้ามันหน้าให้มาเจอกันหน่อยนะคะคุณคิดว่ารู้สึกยังไงคะ ก็ส่วนตัวเองก็คิดว่าวิทยาน่าจะเป็นเหนือกว่าน่าจะเหนือกว่าอยู่แล้วนะคะนนนก็คือแบบเราไม่ได้หวันเก่งหรือว่าซีเรียสอะไรเลยกับฟอร์มของทีมวิศวะนะคะก็คือแบบเราเฉยเนิ่งๆ,งๆเล่นได้ก็เล่นเล่นไม่ได้ก็เล่นแต่ยังไงก็คิดว่าวิทยาจะต้องเป็นแชมป์ในศึกครั้งอลเบ์บอลในครั้งนี้แน่นอนคะ่ะแล้วไม่ทราบว่าพี่เป้มีอะไรจะพูดถึงฝ่ายตรงข้ามบัางคะ อ๋อสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากบอกนะคะว่าวิศวะ,ะนักกีฬาอนเลยนบอลน,นี้อย่ามันหน้าจนเกินไปยังไงก็สู้วิทยาไม่ได้หรอกเพราะวิทยาทั้งสวยและเก่งกว่าแน่นอนค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค,ค่ะ,ค,ค,ะคุณมีแผนการเล่นยังไงถึงชนะในแบบนี้คะ ก็ถามว่าสําหรับแผนของเราเราเน้นในเรื่องของความเป็นทีมค่ะสําหรับวิญญทยาจริงๆฝีมือเขาก็สูสีกับเราแต่เขาขาดอย่างหนึ่งในเรื่องของความเป็นทีมเวิร์กที่มีน้อยกว่าเราค่ะแล้วก็แผนการเล่นของเราเราก็เน้นบอลรับเป็นหลักเพราะว่าเขาก็ตีได้ทุกตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เน้นบอลรับเป็นหลักใช่ หน้าตาและก็ลีลาในวันนี้มีส่วนในการชนะในครั้งนี้ไหมคะแล้วก็มีอะไรจะฝากถึงวอทอร์ออไหมไหมคะค่ะว่าหน้าตาวันนี้ฝั่งนูน้นค่อนข้างกดดันเราเพราะเขาค่อนข้างจะน่ากลัวโดยเฉพาะตัวตีโคงเขาแบบปางมาก <c oughs> ทั้งสูงทั้งดำน่ากลัวจริงจะจะฝากถึงวอทอรซึ่งเราได้แอบไปซุ้มมองเขาตอนเขาแข่งแล้วรอบหนึ่งอยากจฉพาะ บอกเขาว่าให้ไปทำทีส20ามอีกสัก10ทีรอเพื่อที่เขาจะได้ฟิตกว่าเดิมที่จะพอมมาเจอกับเราใช่แล้วก็ขอฝากวัทอไว้ด้วยนะว่ามีโค้งที่มั่นหน้าเนี่ยก็เจอกันได้นะจ๊ะค่ะก็จากการมาแช็ครั้งนี้ค่ะรู้สึกยังไงบ้างคะก็อันดับแรกก็ต้องดีใจอะค่ะแต่ว่าพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วไม่ซ่า มีคนรู้ใจมาช่วยเชียะไหมคะเลยทาให้มีแรงขึ้นในการแข่งในแบบนี้ <c oughs> ไม่มีหรอกค่ะมีแบบเพื่อนๆพี่ๆในคณะอย่างเงี้ยค่ะเป็นกําลังใจให้ <c oughs> ขอบคุณค่ะ <c oughs> ค,ค่ะ <c oughs> สำหรับเกมนี้นะคะเป็นไงบ้างคะ <c oughs> มีข้อผิดพลาดตรงไหนบ้างคะ <c oughs> อ๋อคือข้อผิดพลาดก็มีนะคะมีกันทุกคนหนูก็มีเหมือนกันทุกคนแต่ทุกคนช่วยกันเล่นก็ถือว่าโอเคแล้วค่ะไม่ทราบว่าปีหน้าเนี่ย อยากจะกลับมาทวงแชมป์ไหมคะหรือไงมันแน่อยู่แล้วค่ะการเป็นแชมป์ไม่ายากแล้วแต่การรักษาแชมป์มันยากกว่านะคะค่ะพอใจกับการแข่งขันในครั้งนี้มากน้อยแค่ไหนคะไม่ไม่พอใจครับเพราะว่าน่าจะชนะในเกมไม่น่ายิ่งจะโทษครับแล้วก็ในการแข่งขันครั้งหน้ามีการเตรียมตัวอย่างไรบ้างคะกับแมตช์ต่อไปค่ะ ต่อไปก็พรุ่งนี้สนามไม่ว่างก็น่าจะเป็นวันศุกร์น่าจะมาเต,ตะบอลเล่นกันที่นี่นะครับออกกำลังกายกันนิดหน่อยยืดเส้นยืดสายอข,อขอบคุณค่ะฝากอะไรถึงทีมถัดไปที่จะเข้ารอบกับเราไหมคะทีมทีมอะไรอะถาปัดกับฟุตปา,าเอรอ <c oughs> เดี๋ยวเจวทอครับขอบคุณค่ะช่วงจุ๋มจิ๋มที่ริมบึง สำหรับในช่วงนี้เรามาทำความรู้จักกับประวัติคณะครุศาสตร์สาสตรมกันนะคะคณะครุศาสตร์สากรรมก่อตั้งขึ้นเมื่อพศ2512เดิมเป็นแผนกวิชาหนึ่งสังกัดวิทยาลัยเทคนิคพนครเหนือไทยเยอรมันค่ะต่อมาในปีพศ2514วิทยาลัยเทคนิคพะนครเหนือได้ยกฐานะขึ้นเป็นสถาบันพระจอมเกล้าวิทยาเขตพะนครเหนือสังกัดกรมอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการและโอนมาสังกัดทบวงวิทยาลัย,ยในปีพศ2517จึงยกฐานะขึ้นเป็นคณะวิชาโดยใช้ชื่อว่าคณะครศุศาสตร์อุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ต่อมาในปีพศ2531คณะครศุศาสตร์อุตสาหกรรมและวิทยาศาสตร์ได้แยกงานในส่วนวิทยาศาสตร์ออกไปตั้งเป็นคณะใหม่จึงใช้ชื่อใหม่ว่าคณะคร,รุศาสตร์อุตสาหกรรมประกอบไปด้วย6ภาควิชา ภาควิชาคอมพิวเตอร์ศึกษาภา,าควิชาครุศาสตร์โยธาภา,าควิชาครุศาสตร์ไฟฟ้าภา,าควิชาครุศรราสตร์เครื่องกลภาควิชาบริหารเทคนิคศึกษาภา,าควิชาครุศาสตร,ร์เทคนโนโลยี oh, oh, oh. ช่วงแผวแาวแาวแผวเราตากผ้า รายงานผลสำหรับการแข่งขันในวันนี้นะคะฟุตบอลชายนะคะระหว่างวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมพบกับคณะวิคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะวิทยาลัย,ยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมชนะด้วยลูกโทษ3ต่อ2ลูกค่ะบาสเกตบอลชายระหว่างคณะวิศวะพบกับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะวิศวะชนะไปด้วยคะแนน91ต่อ48ค่ะ วอลเลย์บอลชายระหว่างคณะวิศวะพบกับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์นะคะวิศวะชนะไปด้วย2 .1 ต่อเซตค่ะรอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลหญิงนะคะระหว่างคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์พบกับคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ชนะไปด้วย2.0ต่อเซตค่ะขอบคุณค่ะช่วงวันพรุ่งนี้ที่รอคอย สำหรับในช่วงนี้มาดูตารางการแข่งขันในวันพรุ่งนี้กันนะคะว่าจะเป็นยังไงฟุตบอลคณะครุศาสตร์สาสกรมพบกับคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบสำหรับคณะครุศาสตร์สาสตรมนะคะได้เป็นที่จับตามองกันมากเลยค่ะในการแข่งขันรอบแรกที่ชนะคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์มาได้5ประตูต่อหนึ่งนะคะจบกันที่อาคารวิทยาศาสตร์การกีฬาตั้งแต่เวลา17บเนกาสานาทีมันต้นไปค่ะบาเกตบอลชายรอบรองชนะเลิศอันดับ2คณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์พบกับคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบค่ะ วอลเลย์บอลชายรอบรองชนะเลิศอันดับสองคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบพบกับคณะวิทยาศาสตร์ประยุกต์ค่ะที่ตึก40ชั้น7เวลา18ในาฬิกาเป็นต้นไปค่ะค่ะทิ้งท้ายก่อนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะอย่าดังเกียดความพ่ายแพ้เพราะมันคือกุญแจแห่งชัยชนะค่ะพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับประตูแดงนิวเจาะลึกทุกเหตุการณ์ทุกความเคลื่อนไหวกับกีฬาประตูแดง2 0 14ค่ะขอบคุณค่ะ